เดี๋ยวพอผ่านไป5 นาทีเดี๋ยวคุณคอยดูคนดูผมละกัน
อันนี้อะไร
เพิ่งเข้า
นี่ไลฟ์ในไหน
ฮะ
ไลฟ์ในไหน
YouTube ระหว่างรอคนดูเราก็จะมาดูคุณปุยเลือกขนมกันนะครับ ปกติพี่ก็ไม่กินกลางคืนเลยนะครับเนี่ยบอกเลย กินก่อนนอนอย่างเดียว ใครเข้ามาแล้วก็เข้ามาเมนกันได้นะครับ มาเข้ามา2 คนแล้วนะครับ อันนี้คือนมในตำนานเลยนะครับเนี่ย
นมโรงเรียน นี่เลย
เฮ้ย
มันได้มันต้องมาบ่อย มีการต้อง
ตู้เย็น มีที่
เฮ้ยอันนี้น่ากิน
เวลาหิวๆอะไรก็น่ากินไปหมด
นมอะไรเอ่ยหยกนมวัว เหมือนกันไม่ต่างกันเลย นมโค
ปกติแพ้ชาไทยชาเขียวใช่ปะแล้วถ้าเป็นนมผสมอะกินได้ปะแบบไวตามิลใส่ ไซรัปชาไทยที่เป็นรสชาไทยกินได้ไหม
ไม่ได้
เย็ดแค่
ไม่ได้เลย แต่ว่าจะมีกินได้แต่ไม่กิน
ดีค่ะจากน้องมะลิสวัสดีครับ กินอะไรยังถ้ายังไม่กินพี่ก็จะซูมของกินให้น้องๆได้หิวกันไปนะครับ อ่ะ กินแล้วจ้ะจบเลยนะครับพี่ก็จะไม่ซูมแล้วครับ สวัสดีคนดู45ท่านด้วยนะครับ ว่างครับวันนี้
เปรี้ยว เอาอะไร เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปปิ้งกันที่ตรงปาก
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแคสแคร์ เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ครับ สวัสดีคนดู128ท่านด้วย
กินละ
ไม่กินอะไรทั้งนั้น
ลอยนะ ลอยนะ
หาอะไรกินใช่ครับพาน้องมากินพี่ไม่กินนะครับแต่ถ้าน้องอยากกินอะไรพี่จะกินให้ คอมเมนต์มาเลย กินไหมอันนี้กินไหม ใครเคยกินอันนี้บ้างบอกพี่ด้วย พี่มาซื้ออะไรนมเย็นอร่อยดีนะ นมเย็นยี่ห้ออะไรอ่ะ เค
นมเย็นอะไรวะ
ยกินอันนี้ปะ
กล้องไม่โฟกัส
คนปิ้งไม่อยู่
เว็บเลยไหมคะ
ดูคุณปุยรวยมากนะครับน้องๆ
สวยตรงไหน
พี่รู้ไหมรู้อะไรที่เป็นนมอะ นมเย็นอะไรวะอ่ะไปดู
ไปเลือกก่อนก็ได้รอฝั่งนาน
นมเย็นอันนี้ปะ อันนี้ปะ ใช่ไหม หรืออันนี้ ยี่ห้ออะไรเมจิ ใช่เมจิหรือดัตมิล
นมเย็นอะไร
ใช่ไหมยี่ห้ออะไรพิมพ์มา เมจิ เอาขวดเล็กได้ปะ อิ่มอะได้ไหมขวดเล็กได้ไหม
นี่ไงนมเย็น
น้องบอกเมจิ ขวดเล็กเนี่ยป่ะลายอะไรนะ
Limited Edition
คูคูลิน พี่รู้ไหมผมติดตามพี่ไปหลายวันแล้วขอบคุณครับ ได้อ่ะเดี๋ยวออกเดี๋ยว ให้น้องจ่ายก่อนนะครับแล้วเราก็เนียนๆบิดนะครับ
กินเหรอ
กิน
โปเกมอนด้วย
น้องๆอยากให้กินก็จะกินเป็นไงรักช่องปะ พี่ซื้อแล้วตามสัญญา พอพี่ซื้อแล้วก็
มึงเคยกินยี่ห้อนี้ไหม
ไม่เคยทำไมราคามันโดดจัดจัดเลยวะ
สองกล่องเหลือแค่34 บาทเอง
จัดดิรออะไร
ไม่เคยกินยี่ห้อนี้ไง
อ่ะถือให้
ไม่เอาอ่ะกินอัลมอนด์นี่แหละดีแล้ว
อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดพี่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รักมากติดตามมาเป็น1 ปีแล้วโอ้โห
โอ้ยน้ำตาจะไหลนะ
อิลิชัยมาเซ น้ำตาจะไหลเลย เพราะอะไรรู้ไหมแมลงเข้าตา
ตาแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์มา
หยอกหยอก เราไปดูกันเนี่ยว่าคุณปุยจะกินอะไรอีกนะครับ ทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับสวัสดีคนดู613ท่านด้วยนะครับ มุมนี้พี่ต้องเซ็นเซอร์แล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวซื้อแพ็คไปดีกว่าว่ะ18 บาท เอาอันนี้เก็บ
เอาอันนี้ไม่เอาแล้วซื้อแพ็คเดียวอ๋อโอเค
แพ็คดีกว่า
หนูอยากให้พี่กินซาลาเปามาได้ไหม
ได้ ได้แล้วบิดได้ไหมไม่เอาไส้หมูได้ไหม
ไส้อะไร ไส้อะไรบอกมา
เอาแบบไส้แล้วบิดครีมแล้วบิดไปเลยอย่างเงี้ย
ทำไมน้องๆอยากให้พี่อ้วนจังเลย ไส้อะไรครับ แล้วคุณปุยเอาอันนี้มาจากไหนอ๋ออยู่นี่ ซื้ออะไรอยู่นะครับ มุมนี้ก็คือสิ่งที่มีปีกและบินได้
สิ่งที่ปีกและบินได้คือเป็นต้นไม้
ถ้าใครอยากบินนะครับแนะนำให้ซื้ออันนี้นะครับแบบกลางคืน ถ้ากลางวันคือ กระสือ
มึงจะโดนแบนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยพูดหยาบพูดหยาบ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไหมไม่ได้ยินหรอก
อ๋อ อยากให้พี่กินซาลาเปามากๆได้ครับซาลาเปาไส้อะไร
เอาอะไรอ่ะ
บอกพี่มาบอกมาดิไส้อะไร
กินอะไรอ่ะ มีอะไรนะซาลาเปาอะไรจ๊ะ
ซาลาเปาอะไรเลือก
และบิดและบิด และบิดและบิด
เลือก
และบิดและบิด ไม่อยากกินไส้หมูอ่ะ
กินดิสั่งดิ
ฮะ
สั่งดิ
ไม่เขาจะกินซาลาเปาอะไรอ่ะ
กูจะไปรู้ไหม โทษครับ
อะไรมีอะไร
ปกติพี่ไม่ได้พูดคำหยาบนะครับปกติพี่เป็นคนพูดเพราะ
อันนี้ก็เลย เอาอะไรจะจ่ายตังค์แล้วนะ
ยังอยู่ปะเนี่ยน้องอะไรน้องอะไรวะ
และบิดครีมหนึ่งและบิดสังขยาใบเตย
น้องแคส
รถติดครีมหนึ่งสังขยาใบเตยหนึ่งนะคะ
เอาเลยค่ะ
เฮ้ย สั่งไปแล้วครับ subscribe กับแชร์แล้ว thank you สั่งแล้วครับสักยาหนึ่งใบเตยหนึ่งนะครับ
เอาเป็นเพิ่มอีกไหมคะ
พี่ก็จะกินนมนะครับวันนี้แล้วก็กินอันนี้นะครับ
โอ้ยไม่จำ
เดี๋ยวกินโชว์เลย
ค่ะสังขยาใบเตยหมดอ่ะ
ใส่แต่ละบิดครีมใช่ไหมคะ
มายกเพิ่มให้หน่อยมา
เอาสองขวด
มีแต่แล้วเป็นครีมธรรมดา แต่แล้วเป็นครีมธรรมดา
ได้กี่ลูกคะ
ได้สองลูก
ตั้งแต่เด็กหนูเป็น FC พี่มาตลอดน้องเพิ่งเกิดมามันได้กี่ขวบไม่ใช่เหรอ <laughs> น้องหลอกพี่ปะเนี่ย
เล็กใหญ่
พี่เชื่อก็ได้ เดี๋ยวรอคิดตังค์ก่อนนะครับ
พี่กบสวัสดีค่ะ
ไททันไททัน
ทอดไข่ก็ได้
ดูครับดูมือถือคุณปุยนะครับทุกคนดูดิครับใช้มือถือฟุ่มเฟือยนะครับดูครับ เป็นเด็กเป็นเล็กใช้ iPhone นะครับดูครับ
เพิ่งพ้น10 ขวบมาเมื่อวานเอง
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องกิมจิ Channel ด้วยนะครับมาแล้ว ดีมากครับ
เฮ้ยอยากเห็นตังค์
ยังไม่นอนอีกเหรอ3 ทุ่มกว่าแล้ว
187 บาท 75 สตางค์
สั่งไปแล้วซาลาเปาอ่ะ
เดี๋ยวรอขนมปังปิ้งแป๊บนึงนะคะ
ซาลาเปาสั่งไปกี่อันสองอันเนาะ
สองลูก
รอขนมปังปิ้งก่อน
ระหว่างรอเดี๋ยวเลยเล่นนะครับ ผม FC พี่ครับจาก PPTM Account ขอบคุณครับ มาช้าหน่อยมัวแต่เล่นเกมเล่นเกมอะไรอ่ะ โชกุน และชิสาสาย DIY เสร็จแล้วยัง
ค่ะ
เดี๋ยวรอซาลาเปาครับ
ราคาลดเหลือ19 บาท อร่อย
ลดเยอะด้วยนะ
อันนี้อร่อย อันนี้ไม่อร่อย
ฟันนี่โบเย่ทักทายครับ เวลาไลฟ์ในเซเว่นคนก็จะมองว่าแปลกประหลาดอะไรพี่ก็ไม่ได้อะไรครับพี่
เดี๋ยวเจอ FC
ยูทูบเบอร์
มาเซเว่นชอบเจอ FC FC ชอบผัดไทย
Hi Hi Hello
ซื้อไปดีกว่าอยาก
เฮ้ยเอาอีกเหรอเฮ้ยเอาอีกแล้วว่ะเฮ้ยเอาอีกแล้วว่ะเอาอีกแล้วว่ะ อุ้ย นี่นะซาลาเปาที่คุณอยากให้ผมกิน
รอหม้อนึงนะคะ
พี่จง
ค่ะ
ยอด3,300แล้วอ่ะ
อีกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไม่มีในเซเว่นนะครับ
ร้อยสามสิบสาม
3,300
มัวแต่เล่นเกม Free Fire
3 ทุ่มครึ่งก็ปิดได้แล้ว วางก็ปิดเลยก็ได้ยอดได้ยังล่ะ
ยอดเกินอ่ะ
ยอดน้ำอะยอดน้ำ
ไปแล้วนะ
น้ำไม่มีแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรต่อที่บ้าน
พูดอังกฤษได้ โอ้โห สุดยอด
มาถึงไม่ขับรถ ไปไรนั่งกินแล้วบิดที่บ้าน
เอานมมา เอานมมา เอานมผมมาครับ
จะกินแล้วเหรอ
ใช่ครับ ผมจะทำ
ไปกินที่บ้านดิ
อันนี้ไปเลยไป go
บอกทุกคนรอด้วย
793 ท่าน รอแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้เดี๋ยวไปกินที่บ้านทีเดียวแล้วบิดด้วยเรื่องเลย
ผู้ชายก็ต้องให้ผู้หญิงขับนะครับ go หนูยังอยู่ <laughs> น้องแคทแคร์ โอเคครับ ไปแว้นไปกับพี่
เฮ้ย เฮ้ย รถไส้กรอกมีลำโพงด้วย โอ้ยพระจันทร์สวย
พรุ่งนี้หนูมีสอบเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ครับ ขอให้น้องสอบผ่านนะครับ แต่ว่า ถ้าอ่านแล้วจำไม่ได้แนะนำใช้สูตรพี่ งองูล้วนๆ เชื่อพี่
สูตรนี้ใช้ได้เสมอ เราจะแว้นแล้วนะคะ
Let's go อันนี้ก็คือระหว่างทาง ไปบ้านพี่เองนะครับ ก็ค่อนข้างเปล่าเปลี่ยวน่ากลัว
1 กิโล
บางทีก็มีหมามากรวด หนูไม่มีอะไรดู หนูเลยมาดูพี่ดีมากครับ คลิปอย่าเพิ่งจบ ยังไม่จบครับ เดี๋ยวไปกินนมที่บ้าน ตอนนี้กำลังจะไปไหน Go home Hello Hello my name is Bell from watdibell Channel
เขาจะได้ยินไหมอ่ะ
ในบ้านพี่มีคนชื่ออะไร หลายหลายชื่อเลยครับ แต่ตอนนี้อยู่กับน้องฝ้ายนะครับ มืดน่ากลัวจังเลยใช่แล้ว หนูอายุ8หนูห่างกับพี่ประมาณ25รอบขึ้นนะครับ Let's go. Hello, what are you doing? I'm going to home. Please subscribe watdibell Channel. ทำไมทำคลิปตลก เคยทำคลิปเครียดๆแล้วครับ คนไม่ดู พี่คนนั้นที่ยืนใกล้ๆพี่อ่ะชื่ออะไร ชื่อปุยฝ้ายครับ ขับมอไซค์ไปไหน ไปที่บ้านครับผม I love you thank you วันพรุ่งนี้หนูสอบระดับประเทศโอ้โหเก่งมากเลย พี่ขออวยพรให้ น้องสอบได้สอบผ่าน ละกันนะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
พรุ่งนี้สอบด้วยวนทำไมพรุ่งนี้สอบกันทุกคนเลยครับเนี่ยมันเป็นวันสอบเหรอพรุ่งนี้
หันกล้องหน้าเลยเบล
ก็บอกแล้วมันใช้ได้อ๋อ
หันกล้องหน้ายัง
มันยังมืดอยู่เลย ชุกรู ระดับประเทศชาติครับพี่ หนูสอบ NT ค่ะ ยุคพี่ไม่มีอะครับยุคพี่ไม่มีสอบ NT นะ
ไปก่อนเลย
มีแต่ โชอิก เดี๋ยวพี่ จะกินนมสีชมพูที่ซื้อมาก็แล้วกัน พรุ่งนี้หนูหยุดพี่หนูไป ยากมากยากมากเลยเหรอเหมือนกัน NT โอเคครับจากน้องมะลิ
แต่เราเปิดไฟก่อนอะให้จะได้ไม่มืด มืดปะ
ไม่มืดไม่มืด
ห้องน้ำฝั่งนี้นะเบล เอ้า สปอตไลท์ให้
โดนเทิร์นเหรอ
เทิร์นแล้วจ้ะ
ล้มแปะ ของรอดมาเปล่า
อ่ะ มา เดี๋ยวจะกินนมให้นะครับน้องน้อง
รอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วยนั่นไง
เกือบไปเกือบขีด
บอกแล้วว่ามัน
เกือบล่วงแล้วนะครับโทรศัพท์
เอาอะไรตั้ง
แล้วอยู่โรงเรียนอะไรกันครับอยู่จังหวัดอะไรไหนคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยสิ อึ๊บ
มีแรบบิท แรบบิทร้อน
อยู่หนูอยู่กาญจนบุรีเฮ้ยพี่เพิ่งไปเที่ยวมาเองไปเที่ยว เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ น้ำตกเอราวัณแล้วก็ น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นนะครับ นครราชสีมาสวัสดีครับพี่อยู่สุพรรณบุรีนะครับว้าวมิวไอไลซ์ โรงเรียนบ้านวังเค็ม ใหม่ค่ะโอเคครับ โรงเรียนดาราสมุทรจังหวัดภูเก็ตสุดยอดเฮ้ย
โอ้ภูเก็ต
มาจากภูเก็ตเลยนะครับน้องโชกุน
ไกเวอร์
พี่หนูเป็น FC ขอบคุณครับเนี่ยพี่ซื้อ ตามใจน้องเลยนะเนี่ยเห็นไหม ทั้งที่ไม่พี่ไม่กินมื้อดึก พี่อยู่จังหวัดอะไรสุพรรณบุรีครับ พะเยาฮะคอมเมนต์กันมารัวๆเลยนะครับเนี่ย เข้ามาก็กดไลค์ให้พี่หน่อยกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้พี่หน่อย
มีกระดิ่งครับ
เป็นขายของเลย
เชิญเข้ามาครับเชิญ
หนูง่วงนอนแล้วนะ bye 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 ครับรีบนอนนะครับพรุ่งนี้ต้องไปสอบนะครับ เดี๋ยวพี่ไลฟ์อีกรอบแล้วกันเดี๋ยวพี่เอาคลิปนี้ลงก่อนเดี๋ยวมาอีกรอบนึง หนูถามว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรสุพรรณบุรี